มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนิงปณิตาพูดล่าสุดนะคะ เผยความรู้สึกหลังแจ้งความกลับแซนค่ะ พูดแล้วถ้าแซนพร้อมเคลียร์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่คืบหน้านะคะสำหรับกรณีของแซนวิศาพัชหนึ่งในคนบนเรือ เรื่องของแตงโมภัทรธิดา ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าข้าม เพื่อเอาผิดกับจีนจรินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังจินนะคะเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปที่หนิงแคปภาพที่แซนถ่ายคู่กับกระติกค่ะ ซึ่งเป็นรูปภาพในรถตู้ที่โพสต์ใน IG ส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ล่าสุดค่ะ 17 พฤษภาคม 65 ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด พร้อมด้วยจินจริน แล้วก็หนิงปณิตาได้เดินทางมาที่สน.ปทุมวัน แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทกับแซนวิศาพัชแล้วนะคะ โดยทางทนายตั้มเผยว่า การที่แซนแจ้งความกับจิน แล้วก็แถลงข่าวเชิงหมิ่นประมาท ตนมองว่าคำพูดพวกนี้พูดออกมาได้อย่างไร เราก็เลยมาดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทพร้อมหลักฐานที่ได้รวบรวมมาจากคลิป แล้วก็พยานบุคคล การดำเนินคดีต้องทำตามกฎหมายไม่ใช่ความสะใจ ในส่วนของจินเราก็มีแนวทางต่อสู้ ตนเองพร้อมสู้เต็มที่ และใช้คำพูดไม่สุภาพเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าไม่กังวลในรูปคดี ส่วนการที่แซนบอกว่าจะเรียกค่าเสียหาย 7-8 หลักนั้นทนายตั้มมองว่าเลอะเทอะ และคำพูดที่บอกว่าไม่ใช่คำสุภาพ แต่เป็นอย่างอื่น ส่วนหากจะมีการเจรจาขอยอมความนั้นก็ต้องคุยกับหนิงอีกครั้งว่าจะยอมหรือไม่ ทางด้านหนิงปณิตาพูดล่าสุดนะคะ เผยความรู้สึกการโพสต์ภาพของตนเอง มาจากความรู้สึกทั้งหมด หนิงทำงานกับสื่อมวลชน ดารา โซเชียล เราเรียนรู้ทุกอย่าง ไม่ทำด้วยความสะใจ เราคิดทุกอย่างแล้วก่อนที่จะโพสต์ ทุกคนมีสิทธิ์ในการแจ้งความ แต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเขาสำหรับเราเรียกค่าเสียหาย 7-8 หลักเรามองว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ เราทำตามความเหมาะสมที่ตำรวจและก็ทนายจะให้คำแนะนำเองค่ะ เมื่อถามว่าแซนพร้อมจะคุยด้วย เคลียร์กันเพื่อจบปัญหา หนิงระบุว่าไม่มีความคิดเห็นแล้วก็ไม่ติดใจ แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่อนาคตเราไม่สามารถตอบได้ ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมค่ะ หนิงปณิตาพูดล่าสุดนะคะ เผยความรู้สึกหลังเข้าแจ้งความกลับแซนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ